นิยายเสียงเรื่องบันทึกปิ่น เล่มที่หนึ่ง บทที่สิบ หกนงคราญอวิ๋นเสา ตอนย่อยที่สาม ขณะที่หวงจื่อเสียและหลี่ซูไปส่งสายตาให้กันนั้น จิงอวี่ก็เดินเข้ามารายงาน ท่านอ๋อง ผู้ช่วยฉุยมาขอพบขอรับ หลี่ซูไปถามว่า ศาลต้าลี่มาหาข้าด้วยเรื่องใด ได้ยินมาว่าด้วยเรื่องคดีขอรับ คำพูดประโยคนี้ทำให้โจจือฉินกระโดดผุงขึ้นมา ไม่ ไม่กระมัง เขารู้ว่าข้าอยู่ที่นี่แล้วหรือ จือฉิน หลี่ซูไปมองเขาแวบหนึ่ง ยามนั้นโจจือฉินได้จึงได้สติ ตระหนักได้ว่าตนตื่นเต้นเกินไป ต่อให้ชุยฉุนจั้นรู้ว่าตนเป็นคนร้ายก็ไม่น่าจะมาตามตนถึงจวนขุยอ๋องโดยตรงหลี่ซูไปหันไปมองจิ้งอวี่ กล่าวเรียบๆ เชิญผู้ช่วยฉุยเข้ามา ฉุยฉุนจั้นสาวเท้าเดินเข้ามา หลังคารวะหลี่ซูไปแล้วก็ผงกศีรษะไปทางโจจือฉินและหวงจือเสีย โจจือฉินใจตุ้มๆต่อมๆ เห็นชุยฉุนจั้นคล้ายไม่สนใจตนนักจึงคลายใจลงบ้าง ใครเลยจะรู้ว่าชุยฉุนจั้นจะพูดเข้าประเด็นทันทีประโยคแรกก็เอ่ยว่าครั้งนี้มาขอพบท่านอ๋องคาดว่าท่านอ๋องน่าจะทราบจุดประสงค์ของการมาของผู้น้อยแล้ว จือฉิน หยางกงกง พวกเจ้าอยู่ที่นี่หรือจะรู้เรื่องนี้แล้ว โจจือฉินพลันผุดลุกขึ้น พูดตะกุกตะกักว่าข้า ข้ารู้แล้ว อืม เช่นนั้นเจ้าก็ได้ยินมาแล้วใช่หรือไม่ เขามองหลี่ซูไปแวบหนึ่ง ลังเลชั่วครู่จึงกล่าวศพนั้นประหลาดพิสดารอย่างที่สุด ตลอดร่างผิวดำคล้ำเปื่อยเน่า บวมด้วยเลือดและหนอง หน้าตาเละจนแยกแยะไม่ออก โจจือฉิน สีหน้าซีดขาวลงทุกที กล่าวเสียงสั่นว่า ข้าเห็นเห็นแล้ว อะไรนะ ที่แท้เจ้าก็เห็นศพแล้วหรือ ชุยฉุนจั้นประหลาดใจเล็กน้อย และกล่าวอย่างมีนัยลึกซึ้งว่า ดูท่าชื่อเสียงของจือฉินจะโด่งดังไปทั่วเมืองหลวงแล้วจริงๆ แม้แต่เรื่องใหญ่เช่นนี้ในวังยังเรียกตัวเจ้าเข้าไปชันสูตรดูก่อน หวงจือเสียและหลี่ซูไปสบตากันแวบหนึ่ง พวกเขาต่างฟังความผิดปกติในวาจานั้นออก แต่โจจือฉินยังตั้งสติไม่ทัน ด้วยกำลังตกอยู่ในความตื่นตระหนกจากการตกเป็นฆาตกรของตนอยู่ ได้แต่พยักหน้าอย่างโง่งม แม้เจ้าจะชันสูตรศพอยู่บ่อยๆแต่คงเพิ่งเคยเห็นสภาพศพแบบนี้เป็นครั้งแรกกระมัง ความอำมหิตอวดดีของคนร้ายข้าไม่เคยพบเห็นหรือเคยได้ยินมาก่อนเลยจริงๆ ชุยฉุนจั้นส่ายหน้าถอนใจอย่าว่าแต่เจ้าแม้แต่ตัวข้าเองตอนได้ยินข่าวนี้ยังตั้งสติแทบไม่ทันนี่เป็นคดีน่าสยดสยองและโหดเหี้ยมที่สุดในรอบสิบปีของเมืองหลวงโดยแท้ จือฉินดูเหมือนเจ้าจะศึกษาเรื่องพิษมาบ้างดูออกไหมว่าเป็นพิษชนิดใด โจจือฉินเปิดปากเนิ่นนานยังไม่อาจส่งเสียงออกมาสักนิดขนาดหวงจือเสียคิดเสีย คิดจะเหยียบเท้าเขากลับได้ยินหลี่ซูไปที่อยู่ด้านข้างเอ่ยปากอย่างไม่เร็วไม่ช้าว่าจือฉินก็มาหาข้าเพราะเรื่องนี้เขาคิดว่าคนร้ายน่าจะใช้ยางของต้นธนูพิษ ชุยฉุนจันพยักหน้าข้ารู้อยู่แล้วว่าจือ จือฉินต้องรู้แน่นอน โจจือฉินเผยสีหน้ากระสับกระส่ายออกมาอีกสีหน้านั้นบอกว่าข้าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ข้ามีพิรุธในใจ หวงจือเสีย ค้อนใส่เขาทีหนึ่งอย่างไม่ตั้งอย่างไม่ได้ดังใจ ดังนั้น ในใจนึก พวกเขาต่างเป็นผู้เสียหายยามนี้ไฉนท่านจึงไม่อาจแสร้งทำตัวสงบนิ่งเป็นธรรมชาติได้ หากว่าตอนนี้ถูกลากเข้าไปเกี่ยวข้องต่อไปจะสืบหาคนร้ายตัวจริงได้อย่างไรหลี่ซูไปกลับหันไปมองชุยฉุนจั้นถามว่าศพของหวางรั่วพบเห็นที่ใดหรือ หวงจือเสียคิดไม่ถึงว่าเขาจะถามด้วยท่าทีง่ายๆเช่นนี้ตรงประเด็นไม่อ้อมค้อมจึงอดเหล่มองไม่ได้ เห็นสีหน้าเขาแม้จะเคลือบด้วยแววหนักอึ้งชั้นหนึ่งแต่แววตากลับสงบนิ่งเป็นธรรมชาติไร้คลื่นอารมณ์ใดๆพาให้นางรู้สึกหนาวในอกทันทีที่คำพูดประโยคนี้ของหลี่ซูไปหลุดออกมา โจจือฉินพลันผุดลุกขึ้นทันทีอะอะไรนะพระชายาธิดาตระกูลหวางที่หายตัวไปในวัง อย่างอัศจรรย์คนนั้นตายแล้วหรือทั้งยังหาศพพบแล้วด้วย ชุยฉุนจั้นมองเขาอย่างอัศจรรย์ใจ เมื่อครู่พวกเราไม่ใช่คุยเรื่องนี้กันอยู่นานหรอกหรือ ข้าข้านึกว่าท่านพูดถึงเรื่องโจจือฉินมีเรื่องปิดบังน้ำท่วมปากมิกล้าเอ่ย หวงจือเสียได้แต่ช่วยพูดแทนเขา ความจริงก่อนหน้าผู้ช่วยคุย จะมาพวกเรากำลังคุยเรื่องการตายผิดธรรมชาติของขอทานหลายคนในเมืองหลวงกันอยู่ดังนั้นที่ผ่านมาจือฉินจึงคิดว่าผู้ช่วยฉุย พูดถึงเรื่องของขอทานเหล่านั้น ชุยฉุนจั้นโบกมือกล่าวว่าการตายของขอทานไม่กี่คนตอนนี้ผู้ใดยังจะสนน้องสาวร่วมตระกูลของฮองเฮาหายสาบสูญจะตายอนาถในวัง ครั้งนี้ศาลต้าหลี่คงไม่ได้มีความสุขสบายกันแล้ว โจจือฉินกล่าวอย่างระโหยโรยแรง ขอทานก็เป็นคน ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นชีวิตคนสามสี่คน โอ๊ย หลวงหวงจือเสีย ลอบเตะขาเขาข้าใต้โต๊ะ บอกใบ้ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งหาเรื่องใส่ตัว เขาจึงหุบปากในที่สุด ชุยฉุนจั้นถามอีก ในเมื่อครู่ก่อนท่านอ๋องมิได้สนทนากันเรื่องนี้เหตุใด ท่านอ๋องจึงทราบว่าผู้น้อยกล่าวถึงธิดาตระกูลหวาง ทั่วทั้งใต้หล้าในวังเรียกคนเข้าไปตรวจดู ทั้งยังให้เจ้ามาหาข้าทันที ยังสามารถเป็นเรื่องใดได้อีก หลี่ซูไปเฉลยเสียงเรียบ ยิ่งกว่านั้น หลังจากที่ข้าเข้ามาตลอดเวลาก็แสดงสีหน้าเห็นใจ กลุ้มใจ เศร้าใจ ถอนใจเหมือนอยากปิดบัง แต่ยิ่งเผยชัด ผู้ใดจะไม่รู้ว่าท่านคิดเปิดเผยสิ่งใด หวงจือเสียนินทาในใจ กล่าวเช่นนี้ ที่แท้เรื่องที่พวกเราคุยกันมาตลอดล้วนไม่ใช่เรื่องเดียวกันหรอกหรือ ในที่สุดโจจือฉินก็ตั้งสติได้ บรรยากาศอึมครึมบนใบหน้าถอนไปได้ในที่สุด ในตาก็เริ่มกรอกไปมา ชุยฉุนจั้นพยักหน้าเห็นด้วย ใช่แล้วดูท่าจะเข้าใจกันไปคนละเรื่อง ข้ากำลังแปลกใจอยู่ว่าทำไมเจ้าจึงไปตรวจดูศพของน้องสาวร่วมตระกูลฮองเฮาก่อนข้าได้ ในหมู่คนทั้งสี่มีเพียงหวงจือเสียที่สอบถามเรื่องเป็นการเป็นงานอย่างมีสติ ขอถามผู้ช่วยฉุย ศพของแม่นางหวางถูกพบเห็นที่ใดหรือ เอ่ยออกมาพวกท่านต้องไม่เชื่อแน่ ชุยฉุนจั้นขมวดคิ้ว หนึ่งชั่วยามก่อนหน้าศพของนางพลันปรากฏในเรือนตะวันออกของตำหนักยงฉุนพระราชวังต้าหมิง อะไรนะ โจจือฉินผุดลุกขึ้นอีกครั้ง นาง นางไม่ใช่หายตัวไปจากที่นั่นหรือ ถูกแล้วเพราะเกิดเรื่องขึ้นที่นั่น จนตอนนี้ จึงยังมีกองทหารองครักษ์เฝ้าอยู่ เช้านี้พวกขันทียังเข้าไปตรวจดูเที่ยวหนึ่งด้วย ผลคือตอนบ่ายมีคนได้กลิ่นแปลกปลอม จึงไปเปิดประตูดูและพบศพของแม่นางหวางนอนอยู่บนเตียง ทั้งยังสวมเสื้อผ้าเครื่องประดับเหมือนตอนที่ตายไป ทว่าทั้งร่างกลับดำคล้ำเปื่อยเน่าตายเพราะถูกพิษ หวงจือเสียขมวดคิ้วน้อยๆ นิ่งเงียบไม่พูดจา โจจือฉินพูดอย่างตื่นตะลึง นี่เป็นเรื่องแปลกมหัศจรรย์ในใต้หล้าอย่างแท้จริง คนที่หายตัวไปจู่ๆก็โผล่ออกมา ซ้ำยังหายไปอย่างลึกลับไม่มีใครรู้และโผล่มาอย่างลึกลับไม่มีใครรู้อีกเช่นกัน ถูกต้องเหมือนนางไม่เคยหายตัวไปไหนมาก่อน อยู่ที่นั่นมาตลอดอย่างไรอย่างนั้น เพียงแต่มีช่วงสองสามวันที่พวกเรามองไม่เห็น ชุยฉุนจั้นส่ายหน้าแล้วพูดว่าคดีนี้จัดการไม่ได้ไม่ง่ายเลย เรื่องนี้สำคัญมากไม่อาจคำนึงถึงเรื่องห้ามออกจากเคหสถานยามวิกาล หลี่ซูไปลุกขึ้น เดินไปหน้าประตูเรียกจิงอวี่มาช่วยตนเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมตัวเข้าวังไปตำหนักหยงชุน หวงจื่อเสียก็จัดแจงแต่งเสื้อผ้าและทรงผมของตนจนเรียบร้อยครุ่นคิดพลางกล่าวว่า ในโลกไหนเลยจะมีสิ่งของที่มองไม่เห็นได้เล่า ชุยฉุนจั้นสีหน้ากลัดกลุ้ม ถอนหายใจอย่างเป็นทุกข์กล่าวว่าก็มีแล้วอย่างที่เห็น ตอนนี้ไม่ใช่เกิดเรื่องที่คนสองร้อยกว่าคนเฝ้าไว้ไม่อยู่หรอกหรือ โจจือฉินรีบบอกว่าข้าจะกลับบ้านไปเอาของสักหน่อยพวกท่านต้องรอข้า พาข้าเข้าวังไปด้วยเถิด หลี่ซูไปไม่สนใจเขาเดินตรงไปด้านนอกทันทีปรามว่าอย่าเรื่องมากดีชั่วก็เป็นธิดาตระกูลหวางไหนเลยจะยอมให้เจ้าจรดมีดบนศพของนาง โจจือฉินจึงได้แต่ออกปากเช่นนั้นข้าขอไปดูสักหน่อยได้หรือไม่ หลี่ซูไป ผงกคางบอกเป็นนายแก่ชุยฉุนจั้นท่านผู้ช่วยชุยแห่งศาลต้าหลีมิใช่มักเรียกหาเจ้าไปตรวจดูสถานที่เกิดเหตุบ่อยๆหรอกหรือ วันนี้เรียกหาอีกสักครั้งจะเป็นไร ชุยฉุนจั้นรีบกวักมือเรียกเขาทันที มาจือฉินรถม้าของข้าจอดอยู่ที่ข้างประตูอยู่ที่ประตูข้าง จบเล่มหนึ่งแล้วนะคะ